สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 พฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายน EP หลังดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Tower นะครับ The Tower ใบนี้เป็นภาพของบ้านหรือหอคอยอันนึงที่เหมือนกับเป็นซากปรักหักพังอ่ะเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักที่เหมือนกับอยู่ๆบ้านที่มันมั่นคงอยู่ๆความรักที่เรากำลังดีกันมาตั้งมากมายอ่ะหรือความรักที่สร้างครอบครัวใครหลายๆคนอาจจะแต่งงานกันหรือคบกันมาด้วยดีมาตลอดอ่ะแต่ปีเนี้ยหรือช่วงเนี้ยอยู่ๆมันก็เกิดหอคอยพังอยู่ๆมันก็พังอยู่ๆมันก็แตกนะครับทั้งที่เราคิดว่ารากฐานมันมั่นคงทั้งที่เราคิดว่าความรักครั้งนี้มันจะดีแล้วอะ เพราะฉะนั้น Tower ใบนี้บอกว่าใครรู้สึกไหมครับว่าตอนนี้เหมือนกับอยู่ๆหัวใจก็พังอยู่ๆก็เหมือนกับมันทะเลาะอยู่ๆมันก็เหมือนกับแตกหักอยู่ๆมันก็เหมือนกับกลายเป็นปัญหาอยู่มันก็มีปัญหากันซะอย่างนั้นนะใครหลายคนรู้สึกแบบนั้นเลยว่าความรักที่สร้างกันมาหอคอยที่ทำกันมาเนี่ยนะครับครอบครัวที่สร้างกันมาหรืออนาคตสิ่งดีๆที่ทำกันมาตั้งมากมายเนี่ยอยู่ๆมันก็พังอยู่ก็มีปัญหาใครหลายคนเป็นแบบนั้นเลยเพราะเกิดจากไพ่อะไร ธรรมชาติเห็นไหมครับสายฟ้าอาจจะเป็นอุบัติเหตุอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันอาจจะเป็นเรื่องความไม่คิดนะครับหรือไพ่อีกใบหนึ่งขึ้นมาว่า The Fool ใครหลายคนอาจจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือทางไกลเพราะฉะนั้น The Fool ใบนี้อาจจะคบกับคนที่เหมือนกับอยู่ทางไกลกันหรือปัญหาเรื่องความคิดที่ไม่เข้าใจกันความคิดที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเช่น The Fool หมายความว่าเขาจะโกหกมีอะไรปิดบังเรานะครับหรือ Tower เข้ามาแล้วก็ The Fool หมายความว่าอาจจะมีเรื่องเจ้าชู้นะครับคุยกับคนอื่นหรือมีคนอื่นเข้ามาเพราะฉะนั้น The Fool กับไพ่ Tower ใบนี้บอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับหัวใจเรามันแตกสลายความรักที่สร้างกันมามันพังอ่ะเพราะวันนี้เขาเหมือนกับคนที่ไม่แคร์เราเหมือนเดิมเหมือนกับคนที่เปลี่ยนแปลงไปเหมือนคนที่คิดจะเดินจากเราไปอ่ะทั้งที่บ้านหลังนี้มันก็คือความมั่นคงปลอดภัยแล้วแต่เขากลับเดินออกไปทำร้ายเรากับเขาเดินออกไปทำเจ็บอ่ะทำให้เจ็บปวดทำให้หกล้มทำให้เสียใจเพราะฉะนั้น The Fool ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะรักคนคนหนึ่งที่เขาเคยมีความสุขเขาเคยยิ้มให้กับเรา นะครับเขาเคยแคร์เราเขาเคยเหมือนกับไม่อยากจะเดินจากเราไปบอกว่าจะไม่ทิ้งเราไปไหนอ่ะ แต่ไพ่ใบนี้ว่าเขากำลังจะเดินจากไปแล้วเขากำลังจะเดินออกไปหมายความว่าไปหาอิสระไปหาทางเดินของเขานะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับคนที่เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราห้ามให้เขาเดินจากเราไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะขาก็ขาของเขาเห็นไหมครับ ทางเดินก็ทางเดินของเขาอะสุดท้ายเราก็ดึงเขากลับมาไม่ได้สุดท้ายเราก็เลือกอะไรไม่ได้นอกจากบอกเขาว่า The Empress นั่นหมายถึงความรักที่เหมือนกับบริสุทธิ์ความรักที่เหมือนกับยังเชื่อมั่นยังเชื่อใจยังใส่ชุดแต่งงานรอเขาอยู่เลย เพราะฉะนั้นไพ่เมนี้บอกว่าคุณอาจจะแต่งงานกับเขาหรือสร้างครอบครัวหรือวางแผนแต่งงานกันหรือคบกันมาตั้งมากมายรักเขาอยู่เลยเพราะฉะนั้น The Fool นะครับกับไพ่ Empress เป็นว่าคนนึงยังจะรักอยู่เลยคนนึงยังเชื่อใจยังเชื่อใจยังเชื่อมั่นยังใส่ชุดแต่งงานรอ ยังรักคนคนหนึ่งอยู่ ทั้งที่เขาทำร้ายนี่เขาอาจจะเลิกเราทะเลาะกับเราไปหรือทิ้งเราไปหรือไม่แคร์เราเลย นะครับหรือไม่แคร์เราเลย แต่เราก็ยังคงจะหวังดียังคงห่วงใยเขายังอยากจะเดินออกไปตามเขากลับมาด้วยซ้ำใครหลายคนเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นไพ่ Empress ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่อ่อนโยนค่อนข้างจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความรักค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจดีนะครับค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจอ่อนด้วยซ้ำหรือเป็นคนที่เหมือนกับมักจะห่วงใยคนที่เรารักเสมอเลยแม้ว่าเขาจะทำร้ายเรา แม้ว่าวันนี้เขาจะทิ้งเราไปแม้ว่าวันนี้เขาจะบอกเลิกบอกลาเราไปหรือกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แต่ความรักความเชื่อใจครั้งนึงเราเคยรักกันเนี่ยเราก็ยังคงเป็นแบบนั้นเหมือนกับคนที่รักแท้เชื่อมั่นในรักแท้แม้ว่าเขาจะไม่แคร์แม้ว่าเขาจะไม่ต้องการเราในวันนี้ก็ตามแต่คุณยังคงทำดีคุณยังคงเป็นเหมือนผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงที่เคยรักเขาแค่ไหนเคยดีกับเขาแค่ไหน เคยทำอะไรเพื่อเขาห่วงใยเขาแค่ไหนก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่เสมอเพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่ว่าเขาอาจจะไม่รักตัวเราเขาอาจจะไม่รักชาวราศีธนูเขาอาจจะทิ้งกับคุณไปหรือมีปัญหาทะเลาะกันแต่คุณยังคงหวังดีกับเขาเสมอ คุณแค่จะบอกเขาแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับ ขึ้นมา The Moon นั่นหมายถึงว่าตอนนี้ชาวราศีธนูท่านคงรู้สึกเหมือนกับเรากลัวเขาจะทำร้ายเราเรากลัวเขาจะไม่กลับมาเรากลัวว่าเขาจะไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งดีๆที่เราทำไปตั้งมากมายเรากลัวว่าเขาจะจากเราไปตลอดกาลใครหลายคนเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้น The Moon ใบนี้บอกว่าเรากลัวว่าเขาจะกลับมาเนี่ยหลอกเราอีกกลัวความรักกลัวเขาทำให้เราเจ็บปวดเพราะเราอาจจะรักเขามากเราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับเขาดีเกินไปเราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับครั้งนึงเราเคยเป็น Empress อะเคยแต่งงานเคยใส่ใจกันเคยมีความสุขเขาเคยยิ้มอยู่กับเราเห็นไหมครับเขาเคยบอกว่าจะไม่ไปไหนจากเราอะแต่วันนี้เขากลับมีไพ่ The Moon กลับกลายเป็นเหมือนกับเปลี่ยนแปลงไปกลับกลายเป็นเหมือนกับคนที่พูดมาเนี่ยเราคงอยากจะถามคนที่เรารักชาวธนูหลายท่านหรือคุณธนูหลายท่านเนี่ยคงอยากจะถามคนที่คุณรักว่าที่กอดกันเนี่ยที่บอกว่ารักกันที่บอกว่าจะไม่ไปไหนเนี่ยมันคือดวงจันทร์เห็นไหมครับอยากจะถามเขาว่ายังจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกัน ยังจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยแต่งงานเคยกอดกันเคยใส่ใจเคยอยู่ด้วยกันเคยบอกว่าจะรักกันตลอดไม่ทิ้งกันไปไหนอะแล้วไพ่ Empress ไปนี่ว่า เคยจำความรู้สึกดีๆได้บ้างไหมที่เราเคยให้เขากันนะครับที่เราเคยให้แก่กันที่เราบอกว่าจะเป็นแฟนที่เราบอกว่าจะแต่งงานที่บอกว่าจะห่วงใยดูแลกันไปตลอดหรือวางแผนอนาคตตั้งมากมายเนี่ย นะครับยังจะทำมันอยู่หรือเปล่าทำไมวันนี้คุณถึงเดินออกไปคนเดียว ทำไมวันนี้ถึงเดินจากฉันไปทำไมวันนี้ทำเหมือนกับคนที่อยู่ได้ไม่แคร์กัน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีทุกท่านว่าคุณคงกลัวความเจ็บกลัวความเสียใจอ่ะกลัวว่าเขาจะไม่กลับมากลัวเขาจะทำร้ายคุณกลัวเขาจะทิ้งคุณไปอ่ะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่า Empress กับ2กับ The Moon ครับขอทำนายเลยว่าเขายังคงรู้สึก เขายังคงจำได้นะครับถึงบอกไงว่าคุณคงอยากจะถามเขาแบบนี้และไพ่ตอบมาเลยครับว่าเขายังคงจำได้ทำไมถึงจำได้ไม่ใช่ The Moon อย่างเดียวนะ King of Pentacles หรือพระราชาถือเหรียญ นั่นหมายถึงว่าเขายังจำได้เห็นไหมครับยังถือเหรียญไว้ในมืออยู่เลย เขายังจำได้นะว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขาจำได้ด้วยว่าเขารักคุณนะครับเคยรักคุณเคยดีกับคุณมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นไพ่สองใบนี้บอกชาวราศีของท่านว่าคุณสองคนเนี่ยเหมือนคนที่ยังรักกันอยู่นะตอนนี้เขายังคงรักคุณอยู่คุณก็ยังคงรักแล้วก็ห่วงใยกันอยู่แต่เหมือนกับรักกันแต่ทะเลาะกันรักกันแต่เหมือนกับอยู่ด้วยกันไม่ได้ รักกันแต่เหมือนกับเราเจ็บเราทะเลาะกันเรามีคนอื่นหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางหรือเหมือนกับรักกันแต่วันนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำร้ายที่มันทำร้ายทำลายหอคอยความมั่นคงความรัก ที่เคยมีให้แก่กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Two of Wands หรือ2ไม้เท้า ขอทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยเขายังคงแอบมองแอบส่งคุณอยู่นะเขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะแต่เหมือนกับเขาเห็นรูปปั้นเห็นไหมครับหมายถึงว่าเขาอาจจะเห็นว่าคุณเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนเขาเลยอาจจะไปแต่งตัวให้คนอื่นอาจจะไปใส่ใจคนอื่นดูแลคนอื่นมั่นใจตัวเองว่าเขาไปจากคุณเนี่ยเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ปีหน้านะครับปีหน้าปีถัดไปนะครับเขาจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าคนรักที่ทิ้งคุณไปเนี่ย เขามองเห็นว่าคุณเป็นรูปปั้นอาจจะมองเห็นว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้อาจจะมองเห็นว่าคุณรักเขามากแค่ไหนห่วงใยเขามากแค่ไหนดีกับเขาใจอ่อนกับเขามากแค่ไหน นะครับหรือห่วงใยหรือรักเขามาโดยตลอด นะครับเข้าใจเขามาตลอดจนตัวเองบางทีลืมไปเลยว่าเราร้องไห้เราเจ็บปวดเราเสียใจนะ เราเชื่อใจเขาเราเสียใจเราถูกทำร้ายนะรักเขาจนลืมว่าตัวเองเจ็บอะรักเขาจนลืมตัวเองว่าตัวเองเนี่ย นะครับเจ็บปวดเสียใจถูกเขาทำร้ายเนี่ยมากแค่ไหน จนกลายเป็นไพ่สองไม้เท้าเข้ามาบอกเลยว่าคนรักของชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยเขารู้นะว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้เขารู้นะว่าคุณรอเขารู้นะว่าคุณอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอ่ะเขาเลยมั่นใจในตัวเองเหมือนกับคนที่แต่งผมเห็นไหมครับมั่นใจตัวเองเชิดมั่นใจว่าเดี๋ยวไปต่อยังไงเดี๋ยวกลับมาตรงนี้เมื่อไหร่ก็ได้กลับมาบ้านตรงนี้เมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาตัดสินใจออกจากบ้านหรือเลิกจากคุณหรือทะเลาะกับคุณไปด้วยปัญหาบางสิ่งบางอย่าง แต่ไพ่เดอะมูนครับอาจจะทำให้คุณกลัว กลัวว่าเขาจะทิ้งเราไปกลัวว่าเขาจะไม่กลับมากลัวว่าจะต้องร้องไห้แบบนี้ไปตลอดกลัวว่าต้องเสียใจกลัวว่าสิ่งที่สร้างมาทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่ดีๆที่เราทำให้เขาไปเนี่ยเขาจะไม่เห็นคุณค่าคุณแต่ขอตอบเลยครับว่า Empress King ถือเหรียญแล้วก็สองไม้เท้า เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณครับ เขาจะกลับมาเห็นไหมครับถือเหรียญไว้ในมือ จะกลับมาเห็นสิ่งดีจะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมารักคุณจะกลับมาเลือกคุณอีกเพราะอะไรเพราะสิ่งดีๆที่คุณทำมาตลอดเพราะผ้าขาวความรักที่คุณเชื่อใจความรักที่คุณวางแผนแต่งงานความรักที่คุณไว้ใจเขามาตลอดทำดีกับเขามาตลอดยอมเขามาตลอดใครหลายคนยอมให้เขาทำร้ายเรากี่ครั้งแล้วยอมให้เขาทำร้ายเราทะเลาะกับเราทำเราเจ็บปวดเสียใจตั้งกี่ครั้งแล้วยอมให้เขากลับมาขอโทษเราตั้งกี่ครั้งแล้วก็ใจอ่อนกับเขาทุกทีเลย ชาวราศีธนูท่านเป็นแบบนี้มักเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉันทำนายดวงชะตาก่อนนะครับในไพ่ของไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้ใครที่เลิกลากันไปนะครับไม่เกิน1ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคนมีคนอื่นหรือเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคุณอาจจะหมดความอดทนแล้วคุณอาจตัดสินใจที่จะเดินออกจากบ้านหลังนี้แล้วอาจจะเดินออกจาก tower แล้วอาจจะหอคอยที่มันพังแล้ว อาจจะเป็นเจ้าหญิงที่แบบไม่อยากถูกขังบนหอคอยแล้วจะเดินออกมาแล้วแต่ไพ่เป็นนี่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินออกมาจากหอคอยเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเหมือนกับอยากจะหยุดรอ นะครับเริ่มเหมือนกับคิดว่าทำดีไปไม่เคยมีความหมายแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่เดอะมูนครับ กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เรากลัวว่าเขาจะไม่กลับมานะครับกลัวว่าเขาจะทิ้งเราไปกลัวว่าเขาจะไม่เห็นคุณค่าในความดีเรา เขากลับมาเห็นคุณค่าเขากลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเห็นความดีเราซะอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับไพ่ใบต่อมา เพราะ Ten of Swords นี่คือไพ่ของการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนหรือการแนะนำเพราะ Ten of Swords หมายความว่าเขาไปเจ็บมาครับเขาไปถูกทำร้ายมาเขาไปเสียใจมา ชาวราศีธนูท่านผมขอทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับคนที่ไม่แคร์คุณทำอะไรไปอิสระทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ชัดเจนคุยเล่นหรือว่าเจ้าชู้ไปเรื่อยหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะคุณหรืออารมณ์อะไรก็ตามนานาก็ตามนะครับแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเขาเจ็บพอเขารู้สึกว่าคิดได้พอเขารู้สึกเหมือนกับไม่มีเราปุ๊บเนี่ย เจ็บปวดเสียใจถูกทำร้ายมาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มอยากจะกลับมาปกป้องความรักที่ดีของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ของผู้ชายคนนี้กำลังถือดอกไม้ให้กับผู้หญิงคนที่เขารักเห็นไหมครับแล้วผู้หญิงคนที่เขารักเนี่ยกลับหลับตา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณอาจจะเจ็บเหมือนกับตายทั้งเป็นนะคุณอาจจะร้องไห้จนเหมือนกับไม่เหลือน้ำตาคุณอาจจะนอนฝันร้ายทุกคืนว่าเขาก็มากอดเราเขาจะมาขอโทษเราเขาจะกลับมารักเราใครหลายคนเป็นแบบนั้น เห็นไหมครับแต่เขามักจะกลับมาวันที่เราเหมือนกับหัวใจเราตายไปแล้วหัวใจเราตายทั้งเป็นไปแล้วเดี๋ยวร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาไปแล้วหรือเหมือนกับเราเจ็บจนพอไปแล้วอะเพราะฉะนั้นไพ่10ดาบใบนี้มาบอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยมักจะกลับมาตอนที่คุณอยู่ได้ตอนที่คุณเจ็บไปแล้วตอนที่คุณร้องไห้ไปแล้วตอนที่คุณเสียใจไปแล้ว คุณอาจจะอยากจะบอกเขาว่ากลับมาทำไมในวันที่มันสายเกินไปหรือว่ากลับมาทำไมในตอนที่เหมือนกับ ตอนที่เหมือนกับมันช้าเกินไปอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราอยู่ได้แล้ว ตอนที่เราเจ็บไปแล้วหรือร้องไห้ไปแล้วทำไมไม่กลับมาตอนที่เรารักเขาตอนที่เราต้องการเขาตอนที่เราเดินตามเขาเนี่ย Empress เห็นไหมครับ ทำไมไม่กลับมาตอนที่เรายังรักเขาอยู่เพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกลากันไปเกิน1ปีนะ ผมขอตอบเลยว่าไม่ควรจะกลับไปเจ็บอีกไม่ควรจะกลับไปร้องไห้หรือเสียใจอีกเพราะคุณอาจจะเหมือนกับ ตายทั้งเป็นไปแล้วหรือเจ็บจนพอไปแล้วอะนะครับไพ่ไปต่อมานะครับขึ้นมาว่า Knight of Cups หรืออัศวินถือถ้วย ทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านว่า Knight of Cups คือผู้ชายคนหนึ่งเขาถือถ้วยไว้ในมือเห็นไหมครับแล้วเหมือนกับหยิบยื่นมาหาคุณหยิบยื่นมาข้างหน้า เพราะฉะนั้นขอทำนายเลยครับชาว ราศีธนูท่านเนี่ยสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆความรักกำลังจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาฟื้นฟูกับใครคนที่กำลังเจ็บปวดหรือตายทั้งเป็นหรือผ่านความเจ็บปวดหรือเสียใจมาจะกลับมามีคนเข้ามาดูแลมาชุบเลี้ยงเห็นไหมครับ ถือถ้วยมาเฉลิมฉลองถอดหน้ากากออกมาด้วยเห็นไหมครับนั่นหมายความว่าชาวราศีท่านเนี่ยคุณอาจจะ ตัวจริงและเจ็บคุณอาจจะเป็นคนที่ถูกทิ้งมาหรือแต่งงานแล้วเลิกมาหรือจะถูกทิ้งมาแบบไหนก็ตามแต่ไพ่เป็นที่ว่าเขาถือแก้วน้ำเนี่ยมาให้คุณดื่มให้คุณพักเหนื่อย ให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยเขาอยากจะดูแลคุณนะมีม้าทองคำ2ตัวด้วยอยากจะรักกันเหมือนกับเดินทางไปด้วยกันฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันไม่ว่าคุณจะเคยเจ็บเคยเสียใจมากแค่ไหนขอทำนายเลยว่าถ้าเกิดใครก็ตามเลิกลาไปเกิน1ปีสำหรับคนโสดหรือคนที่อกหักหรือเจ็บจนพอเนี่ยจะมีคนดีๆเข้ามาจีบจะมีคนดีๆเอาความรู้สึกดีๆมาให้กับเรา มาฮิวเรามาชุบเลี้ยงเรามาดูแลเรามาใส่ใจเรา กับคนที่เขาเคยไม่เคยแคร์เราเนี่ย นะครับกับคนที่เคยเดินจากเราไปเนี่ยเขาอาจจะทิ้งเราไปแต่สุดท้ายครับจะมีคนดีๆเข้ามาแทนที่สิ่งนั้น แต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะกลับไปเจ็บอีกจะกลับไปให้อภัยคนเก่าหรือคุณจะกลับไปเริ่มต้นคนที่เขาอยากจะรักเราเลือกคนที่เขารักเราหรือเลือกคนที่เขาทำร้ายเราหรือเรารักเขานั่นแหละคุณอาจจะรักคนที่เขาทำร้ายคุณ นะครับหลายๆคนอาจจะเป็นแบบนั้นเลยไม่ยอมเริ่มต้นใหม่เลยไม่ยอมเปิดรับใครเข้ามาสักทีหนึ่งมีคนเข้ามาแต่ก็กลัวเจ็บกลัวเสียใจใครหลายคนเป็นแบบนี้เลยชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยเพราะเวลารักเนี่ยรักมากเวลารักเนี่ยก็เหมือนกับวางแผนแต่งงานเป็นคู่ชีวิตรักคนเดียวเชื่อใจไว้ใจดูแลห่วงใย take care เต็มที่เลย นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาตำแหน่งที่9นะครับขึ้นมาว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยคนรักของคุณเขายังแอบมองแอบส่องคุณอยู่เห็นไหมครับผู้ชายกำลังมองผู้หญิงไกลๆเนี่ยแต่ไม่กล้าเข้ามาคุยแต่กำลังรอถือเหรียญมาเห็นไหมครับกำลังรอถือเหรียญเข้ามาคุยรอจังหวะเข้ามาคุยกับคุณอยู่ เพราะฉะนั้นทำนายเลยครับว่าคนรักของชาวราศีธนูเนี่ยเขาอาจจะรอนะครับให้ปัญหามันจบรอให้ทุกอย่างมันจบก่อนรอให้คุณเหมือนกับลืมก่อนหรือว่ารอให้เหมือนกับเขามีปัญหาก่อนเขาจบกับคนนั้นก่อนเลิกลาคนนั้นก่อนหรือใจเย็นลงก่อนเขาถึงจะกลับมาคุยกับคุณดีๆเขาถึงจะกลับมาติดต่อคุณแต่ตอนนี้เขาเหมือนกับแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะเหมือนกักคุณไว้ด้วยคำว่ารักกักคุณด้วยคำว่ารอแล้วเหมือนกับเขามองว่าคุณเนี่ยไม่ไปไหนจริงๆแหละเพราะไพ่สี่เหรียญเข้ามาเห็นไหมครับเขายังมองว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังนั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่เห็นไหมครับผมว่าเขายังเห็นนะว่าคุณดีกับเขาแค่ไหน เขายังเห็นว่าคุณถือดอกไม้เห็นไหมครับมีความมีเสน่ห์สวยงามเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเขายังเห็นคุณค่าของคุณนะไม่ใช่ไม่เห็นคุณค่าแต่เพียงแต่เขาจะกลับมาต้องการมันเนี่ยหรือเห็นคุณค่าคุณเนี่ย เห็นความดีของเขาของเราเนี่ยของคุณเองเนี่ยเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาว่า Ten of Cups หรือไพ่10ถ้วยทำนายดวงชะตาบทสรุปความรักของชาวราศีธนูท่านว่า10ถ้วยนะครับหรือ Ten of Cups มาบอกว่าครอบครัวของคุณเนี่ยสุดท้ายความรักของคุณนะครับเขาจะกลับคืนมาหาคุณเพียงแต่คุณเนี่ยเหมือนกับเริ่มรู้สึกเสียใจแล้วเริ่มรู้สึกเหมือนกับไม่อยากจะกลับไปแล้วเริ่มเจ็บจนพอแล้ว เริ่มเจ็บจนเหมือนกับมันด้านชาหัวใจมันพังไปหมดแล้วเริ่มหยุดที่จะรอหอคอยแล้วเริ่มหยุดที่เป็นเจ้าหญิงรออยู่บนหอคอยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า10ถ้วยครับเขาจะกลับมาเพราะเขาคิดว่าคุณยังรอเขาอยู่เขาจะกลับมาเพราะเขาคิดว่าคุณยังเป็นบ้านหลังนึงเป็นครอบครัวเป็นคนรักเขามากอะแต่เห็นไหมผมว่าคุณอาจจะอยู่บนหอคอยคุณอาจจะเป็นเจ้าหญิงที่ถูกขังอยู่บนหอคอยถูกคำสาปให้รักให้รอให้เจ็บไปตลอดชีวิตเพื่อรอเขาว่ากลับคืนมา แต่ไพ่ใบนี้ว่าคุณอาจจะเลิกที่จะรอแล้วก็ได้นะคุณอาจจะเลิกที่จะเหมือนกับเดินออกมาจากหอคอยเดินออกมาจากบ้านหลังนี้ก็ได้นะ เพราะคุณมีค่ามากกว่านั้น เพราะฉะนั้นขอทำนายเลยครับคุณจะเจอความรักที่เป็นครอบครัว นะครับความรักที่เป็นรักแท้เจ้าชายที่อยากจะขึ้นมาบนหอคอยพาคุณออกไปจากที่หอคอยแห่งนี้ นะครับถ้าเขาเป็นคนรักเป็นคู่แท้คุณ แต่เกิดเขาไม่ใช่คนรักไม่ใช่ครอบครัวไม่ใช่คู่แท้คุณเนี่ยเขาก็จะขังคุณไว้แบบนี้แหละ ขังคุณเป็นเหมือนกับแม่มดใจร้ายที่ขังเราไว้ไม่ยอมปล่อยเราไปสักทีหนึ่งเว้นเสียแต่ว่าคุณจะเดินออกมาเองคุณจะยอมรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเจ้าชายที่กำลังขี่ม้าขาวมาหาคุณถือแก้วนะครับถือรองเท้าแก้วมาหาคุณนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ออราเคิลนะผมแนะนำชาวราศีธนูเดือนพฤศจิกายนว่า Red Riding Hood นะครับ แล้วก็ Rite of Passage ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าปล่อยให้มันไปตามพิธีของมัน นะครับ ไปตามกงกรรมของมันไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะ ปล่อยไปตามโชคชะตานั่นเอง อย่าไปโกรธอย่าไปพยายามเปลี่ยนแปลงมัน เราเป็นตัวของเราเองเนี่ยแหละ เคยเป็นคนดีแค่ไหน เคยเป็นคนรักจริงแค่ไหน เคยเป็นคนที่เหมือนกับรักใครจริงใจกับใครแค่ไหน เชื่อมั่นในความรักแค่ไหน เชื่อมั่นในครอบครัวของเราแค่ไหน จงเชื่อมันไว้ นะครับ เพราะเดี๋ยวมันก็จะเป็นไปตามวิธีของมันไปตามในสิ่งที่ถูกต้องของมันเอง อย่าเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดุร้าย อย่าเปลี่ยนตัวเองให้เป็นหมาป่า เพราะคุณเป็นหนูน้อยหมวกแดง คุณไม่ใช่หมาป่า นะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ